รักสุกงอม 10 ปี นางเอกสุดฮอตประกาศข่าวดีเตรียมแต่งแฟนต่างวัย นับว่าเป็นคู่รักที่น่ารัก คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปีระหว่างแพนเค้กเขมนิจและสารวัตรหมี เมื่อปลายปีที่แล้วมีการฉลองรักครบรอบ 10 ปี และมีข่าวดีแว่วๆว่ามีการพูดถึงเรื่องแต่งงานแล้วด้วย ล่าสุดวันนี้ 1 พฤษภาคมแพนเค้กได้โพสต์ภาพตุ๊กตาหมี 2 ตัว สวมชุดบ่าวสาวพร้อมแคปชั่น แพนหมี The Simplify เรื่องราวดีๆของแพนหมี ในขณะที่ทางด้านพี่หมีได้โพสต์เอาไว้ว่า #แพนหมี The Simplify เรื่องราวดีๆของแพนหมีเช่นเดียวกัน งานนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบ ซึ่งอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะสำหรับวันแต่งไว้รอสาวแพนมาชี้แจงอีกครั้งค่ะ